สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะ เกมขอเอาใจสายมูเตลูค่ะ เพราะว่าเกมนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำความปังปุริเย่นะคะ กับการสักลายมือนะคะ กับอาจารย์นิวสักลายมือเศรษฐีนะคะ ที่แรกของจังหวัดนนทบุรี แต่ว่าจะปังขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะ ตามเกมเข้าไปร่วมพูดคุยกับอาจารย์นิวนะคะ ด้านในกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะลูกศิษย์มาเรียนกันเยอะมากเลยค่ะยังไงเดี๋ยวตามมาค่ะตามมาตามมาตามมา
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจจังปรมังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเกมก็นั่งอยู่กับอาจารย์นิวนะคะสักลายมือเศรษฐีเจ้าแรกของจังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะตอนนี้เกมรู้เลยเนี่ยว่าสายมูเตลูเนี่ยกำลังรอเลยว่าแบบเฮ้ยทำแล้วดียังไงทำแล้วปังยังไง เพราะฉะนั้นเกมต้องขอต้อนรับอาจารย์นิวค่ะอาจารย์นิวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์นิวค่ะก่อนที่เราจะไปรับทราบถึงความปังปุริเย่ในการสักลายมือ หนูต้องถามก่อน อาจารย์นิวทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องสักลายมือคะ
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความชอบนะคะชอบในศาสตร์ตรงนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
สักไปแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงจริงนะคะส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เหมือน เป็นการสืบทอดมาจากทาง ต้นตระกูลเรานะคะคือเป็นศาสตร์ช่วยคนนะคะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยนี้นะคะก็คือเป็นการสักลายมือเหมือนให้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ทางบ้านของอาจารย์ก็มีนะคะมีครูบาอาจารย์ตั้งแต่รุ่นทวดมานะคะซึ่งเดิมทีในศาสตร์ของคุณทวดเนี่ยก็จะเป็นหมอตำแยโบราณนะคะ
ค่ะ อ่า
ช่วยทำคลอดคนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีการแบบช่วยเหลือคนในเรื่องเจ็บเรื่องป่วยต่างๆ
อืม
ถ้าเป็นสมัยนี้เหมือนขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะแต่คุณทวดนี่ก็จะ
อ่ะ
โบราณอ่ะเป็นร้อยปีแล้วท่านก็มีเขาเรียกอะไรนะกระเป๋า
อืม อ๋อไม่ว่ากระเป๋าของอ่า
ของกระทรวงสาธารณสุขเลยเขาขึ้นกับกระทรวงเลยนะคะ
ค่ะ
คือท่านจะเก่งมากแล้วก็จะช่วยคนเวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาโดนคุณของต่างๆสารพัดเลยนะคะเป็นหมอโบราณนะคะซึ่งตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
อยู่ในศาสตร์ของพ่อแก่108เหมือนกันนะคะแล้วตัวอาจารย์เองก็สืบทอดจากตรงนั้นมาแต่พอมาในรุ่นเรา
ค่ะ อืม
ไม่ไปทำคลอดแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะสืบทอดมาในเรื่องศาสตร์ของการเปลี่ยนเส้นลายมือนะคะ
ค่ะ
สักลายมือเศรษฐีคือช่วยคนนะคะ
อืม
ให้พลิกชีวิตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ก็คือมันเป็นการช่วยคนเหมือนกันแต่คนละอย่างกับบรรพบุรุษที่
ก็เลยนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเราสืบทอดครูของปู่ของย่าของทวดเรามาแต่เรามาใช้ในวิธีอย่างนี้นะคะ
เรามีมา อา ค่ะ แล้วทำไมถึงได้อาจารย์ถึงคิดว่าเฮ้ยฉันจะช่วยคนด้วยวิธีการสักลายมือ อาจารย์ไปได้แบบว่าแนวความคิดตรงนี้มายังไงคะ
คือเรามีครูอยู่แล้วนะคะอันนี้พูดในสิ่งนี้ก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะเพราะว่าการสักลายมือเนี่ยเป็นศาสตร์ของความเชื่ออยู่แล้วนะคะความเชื่อความศรัทธาตรงนี้นะคะคนที่เข้ามาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ครึ่งหนึ่งคุณก็ต้องเชื่อนะคะว่า
ค่ะ
เป็นศาสตร์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
และส่วนหนึ่งเนี่ยคือสักไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลจริงนะคะแต่เราก็ไม่สามารถการันตีด้วยคำพูดได้นะคะแต่ส่วนมากเวลาจะสอนหรือว่าจะสักให้กับลูกค้านะคะอาจารย์ก็จะบอกว่า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณสักไปแล้วหรือว่าคุณสักให้ลูกค้าไปแล้วคุณจะไปการันตีเลยว่าคุณจะเห็นผล
อา
100% นะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะสักไปแล้ว 50% เนี่ยนะคะ คือเส้นต้องถูกต้อง
อืม
นะคะเพราะว่าที่นี่อาจารย์สอนคือจะเน้นเรื่องเส้นแท้เส้นจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ามือนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องเสกนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเล่นไสยเวทนะคะ
อืม
คือเอาเส้นแท้ๆในฝ่ามือนะคะ
ค่ะ
ให้ถูกต้องนะคะแล้วอีก 50% คือเจ้าตัวต้องปฏิบัติด้วยนะคะ
อืม
สักไปแล้วเนี่ยต้องคิดดีทำดีนะคะ
ค่ะ
คือมันจะเป็นข้อดีอ่ะคนที่สักลายมือไปเนี่ยเราไม่ได้ทำให้งมงายไม่ได้ดึงให้คนงมงายคือเหมือนศาสตร์เนี้ยจะทำให้คนเนี่ยบางคนที่
ค่ะ
สมมุติไม่เคยทำบุญเลยนะคะหรือคนที่จิตใจไม่ค่อยดีงามอะไรเงี้ยนะคะพอสักไปแล้วหวังที่จะให้สำเร็จเนี่ยนะคะคือเขาจะเปลี่ยนเลยนะคะเขาจะเปลี่ยนในตรงนี้เลย
อา อืม อืม
เริ่มมาคิดดีพูดดีนะคะทำบุญนะคะหรือทำอะไรที่ไม่เป็นบาปนะคะเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกสักเส้นจริงๆในฝ่ามือให้ถูกต้องมันก็เห็นผล
อืม ค่ะ
50% แล้วนะคะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งคือตัวเราปฏิบัติ
ค่ะ
ทำตัวให้ดีทำชีวิตให้ดีนะคะแล้วก็ทำบุญเยอะๆนะคะอันนี้คือจะเห็นผลเลยนะคะ
อืม อาคืออาจารย์กำลังจะบอกนะคะคุณผู้ชมก็คือถ้าเกิดใครได้มีโอกาสสักลายมือเนี่ยในความเป็นจริงแล้วอย่างที่อาจารย์บอกไป
รวดเร็ว
อาจารย์ไม่สามารถที่จะการันตีได้100%หรือว่า100คนที่มาสักว่าเฮ้ยคุณสักไปแล้วคุณจะต้องเห็นผลแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยคือหนึ่งเลย
ใช่
คนที่สักจะต้องสักแบบถูกต้องตามเส้นลายมือจริงๆ2เมื่อสักไปแล้วตัวคุณเองจะต้องปฏิบัติด้วยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสุดท้ายคุณต้องศรัทธาด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วมันจะยิ่งทำให้มันเกิดผลมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสักไปแล้วเนี่ยเหมือนในใจเหมือนคิดแค่ว่าลองดูนะอะไรเงี้ยเผื่อแบบ
อืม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 
เผื่อจะดีขึ้นอันนี้คุณก็ไม่ได้ศรัทธานะคะ
อ่า อ่า
ตรงเนี้ยถ้าคิดอย่างนี้มันก็เป็นลบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นผลอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนที่มาด้วยความศรัทธาเป็นพื้นอยู่แล้วอะนะคะหนึ่งเส้นถูกต้องแล้วตัวเราก็ศรัทธา
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ ปฏิบัติตามแต่ถ้าไม่ศรัทธาเราไม่ปฏิบัติตามไงคะ
ค่ะ อืม
ก็มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ แล้วการสักเหมือนกันนะคะอย่างหลายๆที่คือต้องเน้น ไปลงพระเวทอันนั่นอันนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความสำคัญอย่างนั้นเลยศาสตร์จริงๆของลายมือเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ
เส้นแท้ๆในฝ่ามือเท่านั้นคือ
ค่ะ
คนเรานะคะเส้นฝ่ามือเนี่ยจะมี3เส้นหลักๆที่มีมาโดยกำเนิดเลยนะคะที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะซึ่งตรงเนี้ยถ้าภาษาเส้นเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อ่า ค่ะ อื
นะคะ
ม
ทีนี้ที่เรามาสักให้ลูกค้าแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงบางคนนะคะที่มาสักเนี่ย มันมีอยู่แล้วประมาณ
อ่า
20-30% นะคะเรามาสักเพื่อปรับแก้เสริมหนุนนะคะให้มันรวดเร็วขึ้น
อื
นะคะ
ม
ที่นี่ก็จะมีเคล็ดนะคะเวลาเราสอนนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
มีเคล็ดคือสักยังไงให้เห็นผลนะคะคุณไม่ต้องไปยุ่งกับไสยศาสตร์เลยนะคะตรงเนี้ยแค่นี้
อืม ค่ะ
ไปเปิดร้านแล้วก็สักให้ลูกค้า
อืม
ก็ปังค่ะ
ค่ะงั้นแสดงว่าอาจารย์คะโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยแน่นอนอะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเส้นวาสนาทุกคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วแต่แค่ว่าเมื่อพอมาของอาจารย์เนี่ยมันจะทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะอย่างบางคนอย่างเงี้ยมันจะเหมือนรู้สึกว่าเหมือนเส้นวาสนาเอ๊ะทำไมของฉันจางจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆพวกนั้นเป็นเส้นรองหรือเส้นเสริมนะคะ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะไม่มีในฝ่ามือนะคะก็เปรียบได้กับเรื่องที่ว่าบางคนน่ะ
อืม
ชีวิตลำบากอยู่นะคะหรือว่ายังไม่มีความสำเร็จในชีวิตเลยนะคะ
อืม
ในชีวิตน่ะถ้าเกิดจะให้อะไรมันดีจริงๆหรือว่าสำเร็จทุกๆอย่างเนี่ยคือวาสนาต้องเป็นตัวชูโรงนะคะ
ค่ะ อืม
วาสนาต้องส่งทีนี้ถ้าวาสนาไม่มีหรือมีน้อยนะคะ
อืม
ถึงบอกว่าการสักสักเพื่อเพิ่มเพื่อปรับตรงนี้เร่งขึ้นมาให้รวดเร็วบางคนก็มีน้อยหนึ่งบางคนไม่มีเลยนะคะ
เสริมไปอา <chuckles>
ไม่มีเลยเราสร้างเพื่อให้เขาได้มีนะคะพอมันมีวาสนาขึ้นมานะคะทั้งงานเงินนะคะชีวิตต่างๆมันก็จะมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ อืม ทีนี้ก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้น
ใช่นะคะ
อาจารย์คะแล้วทำไมอาจารย์ถึงได้ต่อยอดที่อยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบ่งปันความรู้ ให้กับเหล่าลูกศิษย์ได้มีโอกาสที่ว่าได้มาเรียนกับอาจารย์อันนี้คือทำไมอาจารย์ถึงตั้งใจที่อยากจะแบบเหมือนเปิดสอนอย่างเงี้ยคะ
คืออย่างนี้ต้องแยกสองอย่างนะคะ
ค่ะ
สักมาเยอะนะคะอาจารย์ไม่สามารถจะบอกได้คือมากกว่าพันคนแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
สักมาเยอะแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ
อืม
แล้วตัวอาจารย์ก็มาจากความสำเร็จของ จากการสักและเปลี่ยนจริงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขอไม่เล่าในส่วนตรงนี้นะคะ
อ่า
มันมีความเปลี่ยนแปลงมาทำให้เราเชื่อนะคะสำหรับอาจารย์เนี่ย 80% เลยนะคะ
อืม
ว่ามันมาจากการสักลายมือ
ค่ะ
ทีนี้ มาอีกส่วนหนึ่งนะคะ พูดในเรื่องที่มองไม่เห็นอีกนะคะ
ค่ะ
มันถึงเวลาของครูบาอาจารย์ซึ่งท่านก็จะบอกว่าแตะไหลมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะให้เรามารับหน้าที่ตรงนี้ช่วยเหลือคนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ศาสตร์นี้ก็เลยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้มาเป็นการสอนนะคะ
อืมค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอาจารย์เนี่ยเปิดสอนสักยังไงบ้างคะมีเส้นลายมือหรือว่ามีการสักอย่างอื่นด้วยคะ
ก็มีนะคะลายมือเศรษฐีนะคะ
ค่ะ
สอนสักลายมือเศรษฐีแล้วก็สอนสักอักขระยันต์นะคะ
ค่ะ
ก็มันจะจำแนกไปหลายคอร์สนะคะ
ค่ะ
สอน ลงนะพลักหน้าทองนะคะ
อืม
ก็เกี่ยวกับเรื่องสายเมตตานะคะพลักหน้าทองก็เกี่ยวกับสายเมตตาชั้นสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมต่างๆนะคะหรือเรียกทรัพย์นะคะ
อืม ค่ะ
คอร์สแก้เส้นเนี่ยนะคะก็คือหลายๆที่ที่เขาสักมาแล้วเกิดเส้นเสียในฝ่ามือ
อืม อืม
เสียเนี่ยบางที่ก็คือว่า บางที่เขาสักไม่ได้ดูจากเส้นจริงนะคะแล้วส่งผลให้ เกิดความเสียหายสักไปแล้วชีวิตมันดิ่งลงนะคะ
อืมเหมือนว่ามีการ ใช่เหมือนไปสักไปทับเส้นที่มันดีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่นะคะ ก็บางทีคนเราในมือเนี่ยมีทั้งเส้นดีและเส้นเสียนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
จรรยาบรรณของผู้สักนิดนึงต้องมีคือคุณไม่ได้แค่ว่ามี pattern หรือว่ามีบล็อกสำเร็จในหัวแล้วคุณก็วางไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยนะคะอย่างที่บอกถ้ามีเส้นเสียเนี่ยถ้าคุณมีบล็อกสำเร็จ มาถึงคุณก็วางเลยแล้วถ้าไปทับกับเส้นที่เสียอยู่นะคะ
อืม มันยิ่งเสียไปใหญ่เลยทีนี้
คุณไปย้ำให้เขาตกลงไปอีกนะคะตรงนี้มันเป็นผลเสียมากนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ขาแล้วเวลามาเรียนกับอาจารย์เนี่ยใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะแบบว่าออกไปแล้วแบบเฮ้ยฉันเปิดสักได้แล้ว
นะคะตรงนี้มันก็จะมีส่วนหนึ่งของผู้เรียนที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ทำอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยบางคนก็
อืม
ข้าราชการนะคะบางคน
อืม
เป็นนักบินนะคะคือแต่ชอบมูนะคะ
อา อา
หรือว่าบางคนก็คืออยากมีอาชีพเสริมนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงานแต่เขาก็ชอบของเขาอะนะคะ
อืม
แล้วแต่ตรงนี้
อืม
ซึ่งบางคนก็มีพื้นฐานประกอบกัน2อย่างนะคะพื้นฐานเนี่ยสิ่งแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
สายโหราศาสตร์
ค่ะ
ก็เช่นดูดวงมานะคะดูไพ่มานะคะ
อื มค่ะ
ส่วนนี้ก็มันจะเป็นข้อดีนะคะมาเรียนแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ2บางคนเนี่ยเคยเป็นช่างสักมาก่อนช่างสักนี่อาจจะได้ว่าสักตัวหรือว่าสักคิ้วก็ได้นะคะตรงนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
มันก็จะดีในข้อว่าเราสักไปแล้วเนี่ย เกิดทำให้ เส้นมันสวย
เส้นมันสวยมันชัดเจน
มันชัดเจนมันจะไม่มีข้อผิดพลาดนะคะเนี่ยข้อดี2ข้อนี้ถ้าคนที่มีพื้นฐานมาเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
รวดเร็วหลังจากที่เราเรียนเพราะเราเรียนแค่3วัน 3วันนี้สามารถไปประกอบอาชีพได้เลย
ค่ะ 3 วัน 3 วันนี่คือสอนครบทุกศาสตร์ที่อาจารย์บอกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเฉพาะวิชา
เฉพาะวิชา
นะคะ คอร์สหนึ่งก็จะเรียน3วันนะคะ
อืมอย่างเช่นสมมุติสักลายมือเศรษฐีก็คือจะเรียน3 วัน
3 วันนะคะติดต่อกันนะคะจบแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้เลยเราก็จะมีใบ
ติดต่อกันเลย ค่ะ
ประกาศนียบัตรให้1ฉบับนะคะตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้นะคะ ถ้า บางวิชามันก็รวดเร็วนะคะอาจจะ 1วันได้นะคะเนื้อหา
ค่ะ อืม
มันเหมือนถามว่าเรียนรัดไหมอย่างนี้ก็เหมือนเขารวบทุกอย่างมาหมดแล้ว
ค่ะ
ถ้า ในศาสตร์นี้ถ้าเป็นโบราณเนี่ยอาจต้องเรียนเป็น3เดือนหรือ1ปีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ถึงบอกว่ามาสมัยเนี้ย คือดีมาก
อืม
เขารัดมาเขารวบมาให้นะคะ
ค่ะ
คือสามารถที่จะ ปุ๊บเนี่ยรับลูกค้าได้เลย
ค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดคนที่อยู่ต่างจังหวัดล่ะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์มีแบบว่าไปสอนนอกสถานที่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะที่อื่นอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะเรื่องว่าสอนนอกสถานที่ได้ไหมหรือทำแล้วมันดีไหมนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ที่นี่นะคะเราจะทำไม่เหมือนที่อื่น
อืม
1ไม่สอนออนไลน์
อา
นะคะ ไม่สอนออนไลน์เพราะข้อดีข้อเสียของการสอนออนไลน์นะคะหรือว่าการสอนนอกสถานที่
ค่ะ
มันต่างกันนะคะ
ค่ะ
เราสอนในนี้เพราะอย่างอาจารย์บอกว่าอาจารย์สืบทอดจากครูบาอาจารย์ตรงนี้มานะคะ
ค่ะ
ก็ ครูจะอยู่เป็นหลักที่นี่นะคะแล้วก็อยู่กับตัวเราซึ่งเรามองว่าการที่ไปสอนนอกสถานที่มันก็จะไม่ครบถ้วนในเรื่องตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้ว2การสอนออนไลน์นะคะอันนี้ไม่พาดพิงนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวเลยมีความเชื่อว่า ไม่เต็มร้อยแน่นอนนะคะ
อืม
อย่างทุกคนเรียนกันเนี่ย เราสอนกันเราดูเส้นในฝ่ามือบางทีเราแหวกแล้วแหวกอีกนะคะ <laughs> เพื่อจะให้เจอเส้นแท้ๆในฝ่ามือที่จะกำหนดเส้นแท้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการเรียนออนไลน์นะคะ
<laughs> อา ค่ะ
คุณจะได้แค่ทฤษฎีนะคะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คุณจะไม่สามารถเห็นเส้นดีเส้นเสียในฝ่ามือนะคะอันนี้ไม่แนะนำนะคะและที่นี่ก็ไม่สอนนะคะเพราะฉะนั้น
เห็นเส้นจริงๆอา ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะสอนเป็นหลักที่นี่เลยนะคะ
อา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเรียนกับอาจารย์ก็คือต้องมาที่นี่เท่านั้นที่นนทบุรี
ที่นี่เลยนะคะ และสอน3วันไม่สอน1วันเฉพาะคอร์สลายมือนะคะไม่สอน1วันไม่สอน2วันเพราะอาจารย์มีความเชื่อว่าคุณได้ไม่เต็มร้อยแน่นอนค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วทีนี้หนูสงสัยมากว่าในกรณีที่แบบว่าเรามาเรียนแล้วเนี่ยก่อนเรียนอย่างที่เมื่อกี้หนูได้ถามอาจารย์ไปว่าจะต้องแบบว่าทำบุญบ่อยไหมเลยมันต้องมีการครอบครูไหมคะหรือว่ายกพานบอกอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
อันนี้นะคะต้องแยกคำว่าครอบ
อืม
แล้วก็มีครูนะคะ
อืม
ทีนี้บางที่อาจารย์ไม่แน่ใจว่า การครอบครูความหมายของเขาคืออะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ของเราศาสตร์ที่นี่นะคะศาสตร์ที่นี่ก็คือพ่อแก่นะคะเป็นวิชาของพ่อแก่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การเรียนนะคะเพื่อที่ให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็เกิดความเข้าใจภาษาของอาจารย์คือให้ครูประสิทธินะคะ
อืม
ทุกคนมาเรียนเนี่ยก็จะมีการครอบเศียรพ่อแก่
อื
นะคะ
ม
เพื่อให้เกิดสิริมงคล
ค่ะ
ครูบาอาจารย์จะได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรานะคะนี่คือเป็นเรื่องมงคลที่นี่ทำค่ะนะคะใครมาเรียนที่นี่ก็จะได้ในข้อตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาเรียนอยากจะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์จะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็นะคะ สามารถจะติดต่อโดยตรงได้นะคะเบอร์โทรนะคะ 0823023978 นะคะหรือว่าติดต่อโดยตรงที่หน้าเพจเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากจะมาเรียนรู้กับอาจารย์ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะบอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาเรียนเนี่ยรับรองว่าปังปุริเย่ทุกคนแน่นอนเกมก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่อย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันนะคะเดี๋ยวเกมนะคะจะมีเสียงยืนยันจากลูกศิษย์ของอาจารย์ว่าเรียนไปแล้วเนี่ยเขาปังแค่ไหนยังไงต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ปุ๊กนะคะ มาจากบ้านโป่งราชบุรีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิวมากๆเลยนะคะ ที่ได้ส่งต่อวิชานะคะ สักลายมือเศรษฐี แล้วก็ส่งต่อวิชาสายมูต่างๆ ให้กับอาจารย์ปุ๊กนะคะ ซึ่ง อาจารย์ปุ๊กอะค่ะก็เป็นคนชอบและก็เชื่อเรื่องศาสตร์นี้อยู่แล้ว ก็เลยมองหาที่เรียนนะคะ มองหามาหลายที่มาก จนตัดสินใจนะคะ มาเรียนกับอาจารย์นิว เพราะว่าได้ทำการสอบถามพูดคุยแล้วรู้สึกว่าอาจารย์นิวสอนด้วยเรื่องของความเป็นจริง มีพื้นฐานความเป็นจริง และเส้นลายมือต้องเป็นเส้นจริงๆจากมือ มันก็เลยทำให้อาจารย์ปุ๊กค่ะตัดสินใจที่จะมาเรียนกับอาจารย์นิว เพราะว่าอาจารย์นิวสอนเป็นเรื่องจริง ลายมือของแต่ละคนไม่เหมือนกันต้องอิงจากเส้นจริง เพราะว่าคำนี้เลยค่ะถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากที่อาจารย์ปุ๊กนะคะตัดสินใจมาเรียนกับอาจารย์นิวแล้ว แล้วก็ได้สักลายมือไปกับอาจารย์นิวนะคะทำให้ชีวิตนะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ ได้ไปเปิดนะคะสำนักสักลายมือนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอบ้านโป่ง เสร็จแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีลูกศิษย์ลูกหานะคะมาสักเยอะมากนะคะ ภายในเวลา 3 เดือนนี่ประมาณ 300 กว่าคน แล้วก็แต่ละคนปังมากค่ะ ปังทั้งเรื่องงานเรื่องเงินที่สำคัญนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ อันนี้คือฮอตมากนะคะ ก็เมื่อล่าสุดนะคะ ก็ลูกศิษย์ก็ส่งมาบอกว่า ถูกเขาเรียกว่าเล่นลอตเตอรี่นะคะแล้วก็ได้โชคได้ลาภไปประมาณล้านกว่าบาทนะคะก็มาย้ำเส้นสักใหม่แล้วก็มีการบอกต่อไปหลายๆคนมากทำให้ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าจากเรานะคะไม่ได้มีพื้นฐานในการสักลายมือหรือไม่ได้เป็นอาจารย์มาก่อนแต่เราแค่มาเรียนแล้วเราก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามที่อาจารย์นิวสอนนะคะทำให้ทุกวันนี้นะคะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแล้วก็แต่ละคนนะคะปังมากค่ะส่วนเรื่องจะปังมากปังน้อยอย่างที่บอกเลยค่ะก็แล้วแต่ว่าคนที่สักไปเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรทำอย่างไรซึ่งของอาจารย์ปุ๊กการันตีได้เลยว่า เวลามาสักปุ๊บก็จะพูดของเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องการปฏิบัติการเดินสายกลางมันก็เลยทำให้คนที่เขาสักไปแล้วเขาเชื่อแล้วเขาทำตามเขาก็เลยเห็นผลลัพธ์ว่ามันปังมากค่ะซึ่งต้องขอบคุณอาจารย์นิวจริงๆที่ส่งต่อความถูกต้องแล้วก็คอร์สลายมือเศรษฐีที่ มันใช่มันถูกต้องไม่ได้แบบว่าเขาเรียก อวยจนเกินไปให้มันทำให้คนได้กลับมาอยู่บนทำงานเขาเรียกว่าทำบุญทำทานแล้วก็อยู่เชื่อในสายมูบนทางสายกลางโดยที่ไม่ได้งมงายนะคะขอบคุณอาจารย์นิวมากๆเลยค่ะ